สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมารีวิวการติดตั้งจอ Android นะคะ กับรถ Mazda สาม ปี สองพันสิบเก้า นะคะ ตัวนี้ลูกค้าเลือกเป็นจอพร้อมกล้อง สามหกศูนย์ ค่ะ สเปคจอตัวนี้ก็จะเป็น แรม หก รอม หกสิบสี่ นะคะ เข้ามาดูสเปคจอได้ที่การตั้งค่านะคะ เลือกเกี่ยวกับค่ะ เขาก็จะแจ้ง ซี พี ยู ของจอนะคะ แรม หก รอม หกสิบสี่ ค่ะ จะเป็น Android เวอร์ชันสิบเอ็ด นะคะ เดี๋ยวเรามาดูแอปพลิเคชัน สามหกศูนย์ นะคะ ตอนนี้ทางร้านก็ calibrate ให้เรียบร้อยนะคะ สามารถดูมุมด้านหน้าหลังซ้ายขวาเรากดดูได้นะคะ หรือเราจะดูเป็นแบบ สาม ดี ก็ได้ค่ะ ซูมเข้าซูมออกได้นะคะ ดูได้รอบๆคันรถค่ะ ถ้าเราเข้าเกียร์ถอยนะคะ ตอนนี้ภาพก็จะตัดเป็นกล้องถอยให้อัตโนมัตินะคะ กล้องถอยก็จะหมุนตามพวงมาลัยรถแบบนี้เลยค่ะ ตอนนี้ก็จะมีแอปที่ทางร้านลงไว้ให้นะคะ การใช้แอป Google Map YouTube นะคะ ลูกค้าต้องแชร์เป็น Hotspot มือถือนะคะ ให้กับจอ Android แบบนี้นะคะ เราก็จะสามารถใช้งาน Google Map ค่ะ ตัว Google Map ก็ต้องเข้าไปอัปเดตผ่าน Play Store นะคะ ถึงจะสามารถใช้งานได้ค่ะ วิทยุเดิมของรถนะคะ ใช้งานได้เหมือนเดิมค่ะ ล็อกคลื่นนะคะ ให้กดเลื่อนแบบนี้ได้เลย กดค้างนะคะ เพื่อการล็อกคลื่นวิทยุค่ะ กดกลับจะเป็นการปิดวิทยุนะคะ ตอนนี้ก็จะมีตัว YouTube Van ค่ะ เป็น YouTube แบบไม่มีโฆษณาคั่นนะคะ ที่ลงไว้ให้ ปุ่มพวงมาลัยของรถนะคะ ใช้งานได้เหมือนเดิมค่ะ เพิ่มเสียงลดเสียงนะคะ ตัว iDrive นะคะ ใช้งานได้เหมือนกันค่ะ นี่ค่ะ กดมาได้หมดนะคะ ตอนนี้ เพิ่มเสียงลดเสียงผ่านตัวนี้ได้นะคะ รองรับการเล่นสองหน้าจอค่ะ กดที่สามเหลี่ยมมุมซ้ายนะคะ สามขีดตรงนี้ค่ะ กดค้างแล้วก็สไลด์มาแบบนี้ได้เลย ให้เป็นหน้าสีเทานะคะ แล้วก็อีกหน้าหนึ่งเราก็เลือกเป็น Google Map ได้ค่ะ เต็มหน้าจอค่ะ กดค้างแล้วก็สไลด์ออกมาได้เลย หรือถ้าต้องการเคลียร์แอปพลิเคชันก็ใช้สามขีดมุมนี้เหมือนกัน กดล้างทั้งหมดค่ะ จะเป็นการเคลียร์แอปนะคะ ก็จะมีแอป NETFILX ค่ะ ลูกค้าสามารถมีบัญชีอยู่แล้วก็ลงทะเบียนเข้าใช้งานได้เลยนะคะ มีแอป เอฟ ดับเบิลยู ไอ พี ที วี ค่ะ ตอนนี้เป็นช่องฟรีทีวี สามห้าเจ็ดเก้า นะคะ การทำงานให้กดทดลองใช้งานฟรีนะคะ ความเร็วก็ขึ้นอยู่ตามอินเทอร์เน็ตของเราเลยค่ะ กดทดลองฟรีค่ะ แล้วก็เลือกช่องที่เราต้องการรับชมได้เลยค่ะ
ข้อเรียกร้องของแบมกับตะวัน กรณีปล่อยผู้ต้องขังทางการเมือง
กดกลับนะคะเปลี่ยนช่องทางที่เราต้องการชมค่ะ
ถึง
นี่ค่ะ หรือว่าถ้าลูกค้าต้องการดาวน์โหลดแอปพลิเคชันเพิ่มเติมนะคะ ลงทะเบียน Gmail ผ่าน Play Store ดาวน์โหลดได้เลยนะคะสำหรับลูกค้าท่านไหนสนใจนะคะ สามารถแอดไลน์สอบถามได้ที่ ไลน์ แอดค่ะ แอดไซน์ คาแคมโคเรีย หรือโทรมาที่เบอร์ ศูนย์ เก้า สอง สี่ สี่ หก ห้า หก หก สี่ ค่ะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ